สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Mr. Storm นะคะ จะมาพยากรณ์ดวงของชาวลัคนาราศีมีน ประจำเดือนพฤษภาคม 2564 นะคะ หรือผู้ที่เกิดช่วงระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายน สามารถเข้ามารับฟังดวงทั่วไปนะคะ ของชาวลัคนาราศีมีนได้ค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มเลยนะคะว่า เดือนนี้นะคะ ชาวราศีมีนจะพบกับไพ่ใบใดบ้างนะคะ ใบแรกนะคะ ชาวราศีมีนต้องบอกก่อนว่า จริงๆอะต้องเกริ่นก่อน ชาวราศีมีนเป็นคนที่ ชีวิตอาจจะเรียบง่ายนะคะ ไม่ค่อยได้เจออุปสรรคใดๆนะคะ แล้วก็ แต่จริงๆแล้วในเดือนนี้คุณเหมือนกับต้องฝ่าฟันนะคะ ต้องออกมาฝ่าฟันคุณเพราะว่าคุณจะได้รับมอบหมายงานเพิ่มนะคะ หรือว่าได้รับโอกาส ให้แสดงความสามารถนะคะ นั่นหมายความว่าในเดือนพฤษภาคมเนี่ยชาวราศีมีนเนี่ย จะ มีงานเข้ามาค่อนข้างพอสมควรเลยแหละ แล้วทำให้ ต้องมีการวางแผนและ ดำเนินการนะคะ อย่างชัดเจนอาจจะชิลๆเหมือนที่ผ่านมา ได้น้อยลงนะคะ ค่ะ ทั้งนี้แล้วเนี่ยงานใหม่ๆที่เข้ามาก็เป็นการที่จะให้คุณได้แสดงความสามารถเนาะ แต่คุณก็ยังมีความประหม่าเกิดขึ้น นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่างานชิ้นนั้นนะคะ อาจจะต้องใช้ความ special หรือว่าใช้เวลานะคะ หรือความสามารถซึ่งคุณอาจยังไม่ค่อยมั่นใจในบางจุด นะคะทำให้คุณเกิดความเครียดนะคะ แต่อย่างไรแล้วไพ่ก็บอกว่าคุณยังมีทีมงานนะคะ ที่จะช่วย support นะคะ ทั้งนี้แล้วเนี่ยผู้ใหญ่ที่เป็น ผู้บังคับบัญชาก็ยังให้โอกาสคุณอยู่นะคะ นั่นหมายความว่าก็เป็นโอกาสดีๆ ที่คุณจะทำงานชิ้นที่คุณได้รับมอบหมายมาเนี้ยค่ะ ให้ประสบความสำเร็จนะคะ อย่างใจหวังไว้ ตอนนี้ดวงของงานของคุณยังไม่ได้โดดเด่นมาก แต่ก็มีความ เหมือนมีงานมีโอกาสเข้ามาหยิบยื่นให้คุณได้แสดงความสามารถ แต่เพียงเป็นแค่ตัวของคุณเองที่วิตกกังวลนะคะ หากมี ก็เรียกว่าอะไรนะ ความรู้อะไรที่คุณต้องไปเพิ่มเติมอะค่ะ คุณลองหาดูหรือว่าถามคนที่รู้อะค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนก็เป็นคนที่ไม่ได้แบบมีอีโก้สูงนะ เป็นคนที่ยอมรับฟังคนอื่นเนาะ ก็ลองปรึกษาคนที่เขารู้มากกว่าเรา ก็ไม่ได้เสียหายนะคะ นะแล้วก็งานตัวนี้ค่ะ นอกจากจะมีโอกาสที่ดีจะทำให้เขาหลายๆคนนะคะ หลายๆส่วนงานเขาเห็นความสามารถคุณแล้วเนี่ย โอกาสประสบความสำเร็จมีนะคะ วิธีการแก้ในการประมาทของคุณนะคะ คุณอาจจะต้องมานั่งคิดก่อนว่า อะไรที่คุณไม่มั่นใจจุดไหนของงานโปรเจกต์นั้นๆนะคะ คุณก็พยายามหา connection หรือว่าหาความรู้นะคะ เพื่อที่จะต่อยอดแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะใช้เวลาสักนิดนึง นะคะ ก็คุณก็ยังสามารถที่จะเรียนรู้ได้นะคะ แล้วก็อันนี้ขอพูดถึงคนที่มีธุรกิจ นะคะ เมื่อกี้พูดถึงคนที่เป็น พนักงานลูกจ้างแล้วนะคะ ถ้าคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ย ช่วงนี้คุณอาจจะมีการลงทุนอะไรคุณต้องฝ่าฟันเนาะ แสดงฝีมืออาจจะได้รับโครงงานที่เป็นโปรเจกต์เข้ามาเพื่อที่จะทำรายได้กับส่วนนั้น หรือคุณอาจจะเห็นช่องทางในการทำเงินเข้ามาค่ะ คุณเลยต้องวางแผนมากขึ้น ทั้งนี้แล้วทั้งครอบครัวหรือว่าบริวารนะคะ คนรอบข้างคุณก็คอย support คุณอยู่ ถือว่ายังดีอยู่นะคะ ส่วนการวิตกกังวลในเรื่องการลงทุนนะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่ามันติดขัดนะคะ หากคุณคิดว่า คุณจะขยายธุรกิจนะคะ จะแนะนำขอให้เป็นการขยายธุรกิจที่ มีส่วนของการทำออนไลน์ขึ้นมาเกิดขึ้น มันจะเป็นการลดต้นทุนหน้าร้านหรือว่าการเปิดร้านของคุณนะคะ เพราะว่าไพ่ของการเปิดการค้าออนไลน์อะค่ะ ของคุณได้มีแบบให้เห็นอยู่ว่าสามารถทำได้ในแพลตฟอร์มนี้นะคะ การลงทุนหรือว่าการหมุนเงินอาจจะลดต้นทุนให้คุณได้บ้างนะคะ ค่ะ การเงินเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าทั้งคนที่เป็นเจ้าของบริษัท เจ้าของธุรกิจ หรือ พนักงานเงินเดือนเนี่ย เงินช่องทางนะคะ คุณอาจจะต้องทำงานเนี่ยเพื่อหาเงินมาเงินที่หามาได้เนี่ยอาจจะไม่ได้ smooth มากนะ ตอนนี้ต้องรู้จักเก็บ อย่าใช้ของฟุ่มเฟือย เงินยังไม่ได้มาดั่งที่ใจหวังไว้นะ บางคนอาจจะรอโบนัส หรือว่าอาจจะรออะไรอยู่ อาจจะผลประกอบการไม่ได้อย่างที่ตั้งใจไว้ อาจจะได้ไม่เหมือนเดิมนะคะ ยังไงก็อดทนรอนะ ส่วนเรื่องสุขภาพอะค่ะ ชาวราศีมีนนะคะ ก็เป็นคนที่มีความวิตกกังวลอยู่ในเดือนพฤษภาคมนี้ไพ่บ่งบอกเลย มีทั้งเดอะมูนนะคะ แล้วก็มีทั้ง ผู้ชายคนนี้ที่เข้ามาปิดตาเนี่ยค่ะ นั่นหมายบ่งบอกถึงคนที่ ชาวราศีมีนที่มีความวิตกกังวลในหลายๆด้าน อาจจะมีเรื่องของสุขภาพด้วย การงาน การเงิน และญาติพี่น้องนะคะ คุณน่ะจะมีความวิตกกังวลในหลายๆอย่าง ช่วงนี้ให้คุณดูแลเรื่องสุขภาพคุณด้วยนะคะ คุณจะมีปัญหาเรื่อง ระบบลมหายใจอะค่ะ แล้วอาจจะ มีปัญหาเรื่องสายตานะคะ เรื่อง คอกระดูกด้านหลังคอบ่าหลัง คุณอาจจะปวดเมื่อยนะคะ ก็ขอให้คุณนะระมัดระวังนะคะ อะไรที่เราคิดว่าเราคิดดีแล้วทำดีที่สุดแล้วค่ะ ก็ขอให้ทำให้เต็มที่นะคะ อะไรที่เกินความสามารถเราเนี่ยก็ขอให้ศึกษาก่อนนะคะ แล้วถ้ามันสุดท้ายมัน final จริงๆ ก็อยากจะให้ปล่อยวางนะคะ เพื่อที่คุณจะได้แบบ เหมือนกับคุณได้ลงมือทำแล้ว แล้วคุณก็ทำเต็มที่แล้วนะคะ แล้วสิ่งที่คุณจะต้องรักษาเอาไว้อันสุดท้ายคือชีวิตก็คือสุขภาพของคุณนะคะ เพราะว่า เดือนนี้ค่ะ เดือนพฤษภาคม ดวงของการเจ็บป่วยอาจจะมีบ้างค่ะ ก็เลยอยากจะให้รักษาสุขภาพนะคะ ค่ะ เรื่องการงานเนี่ยคุณต้องมั่นใจเนาะ เพราะว่าไพ่บ่งบอกว่าความวิตกกังวลส่วนใหญ่ของคุณเกิดมาจากเรื่องงานนะ เมื่องานมันเยอะมันเครียดหรือว่าโปรเจกต์มันเยอะเงี้ยค่ะ มันทำให้คุณต้องวางแผน คุณต้องมาคิดงานแต่ละตัวนะคะ แล้วคุณก็ จะต้องแบบลงมือลงแรงทำมันเอง เพราะงานชิ้นที่คุณดูแลอยู่อะไม่มีใครเขาอาจจะมารู้เรื่อง step งานของคุณนะคะ นั่นหมายความว่าไงคะ คุณจะต้อง train ทีมอะค่ะ ขึ้นมาให้รู้บ้างนะคะ เพื่อคุณจะได้ปล่อยวางงานบางอย่างออกไปได้นะคะ นั่นหมายถึงว่าคุณมีความสามารถในการบริหาร ถ้าคุณจะกุมงานทุกอย่างไว้ คุณอาจจะยังไม่อยากกุมหรอก แต่ว่า มันยังไม่มีคนถ่ายรับการถ่ายทอดไปได้ อันนี้ก็ยังต้องลงเข้าไปทำอยู่นะคะ มันก็จะก่อให้เกิดความแบบ เหมือนกับเรียกว่าอะไรอ่ะคุณปล่อยวางไม่ได้ แล้วก็คุณก็จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพตามมา แต่ทั้งนี้แล้วเนี่ยไพ่สรุปเนี่ยก็บ่งบอกว่า คุณก็ยังสามารถ control งานนี้ได้นะ และสามารถจะประสบความสำเร็จในตัวนี้ได้ แม้ว่าจะมีความ อุปสรรคในเรื่องของการวิตกกังวลก็ตามนะคะ ค่ะ ก็อันนี้พูดถึงเรื่องงานเรื่องเงินแล้วนะคะ ส่วนเรื่องความรักเนี่ยก็บอกก่อนว่า ครอบครัวค่ะ คนที่มีครอบครัวแล้วก็ ครอบครัวยัง support อยู่ ยังอยู่เคียงข้างเนาะ แล้วก็คุยกันบ่อยๆนะคะ จะได้สื่อสารกันเข้าใจนะคะ แล้วก็หมั่นเติมความรักความหวานให้กันบ้างนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะเครียดจนลืมคุยกับคนที่บ้านไป แล้วคุณก็เป็นคนที่แบบ ไม่ได้แบบช่างเจรจามาก แต่ดวงความรักของคุณนะมันต้องเจรจากันเยอะๆค่ะ สื่อสารกันบ่อยๆนะคะ ค่ะ ทางนี้แล้วเนี่ย ในเรื่องอุบัติเหตุยังไม่มีนะคะ ก็ มีแต่เรื่องสุขภาพนะคะ ที่จะเป็นห่วง แล้วก็เรื่องความเครียดความกังวลใจไม่มั่นใจในตัวเองความประมาทนะคะ ครั้งนี้แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยก็คือพูดถึงเรื่องการงานการเงินความรักแล้ว นั่นหมายความว่า ถ้ามีการสตาร์ทในการที่จะเริ่มงานโปรเจกต์หรือเริ่มโครงการนะคะ ขอสรุปอีกครั้งหนึ่งก็ขอให้คุณดำเนินการไปตามความสามารถ แล้วเมื่อคุณดำเนินการแล้ว คุณก็ศึกษาความรู้นะคะ ศึกษาความรู้เสร็จอะไรที่ถ่ายทอดได้ ปล่อยงานได้ให้ปล่อยเพื่อเป็นการฝึกว่าคุณบริหารคนเป็นด้วยนะ แล้วก็สร้างทีมนะคะ สุดท้ายเนี่ยถ้าคุณทำไม่ได้หรือว่ามีเหตุการณ์อุบัติเหตุเกิดขึ้น ก็ขอให้คุณปล่อยวาง แล้วก็รักษาสุขภาพของคุณนะคะ ค่ะ ส่วนเรื่องการเงินเนี่ยช่วงนี้อาจจะตึงมือนิดนึง แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะสร้างเงินขึ้นมาและประสบความสำเร็จนะ เพราะว่าไพ่การงานการเงินของคุณน่ะมันต้องทำงานออกมาก่อน แล้วก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ค่ะ ทางช่องก็พยากรณ์แล้วขอให้ชาวลัคนาราศีมีนไม่ต้องซีเรียสมากนะคะ ยังไงแล้วเนี่ยไพ่แห่งความสำเร็จก็รอคุณอยู่นะคะ มีทั้งกงล้อและ The World นั่นหมายความว่าความพยายามของคุณจะเห็นผลเร็วๆนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ชาวราศีมีน แล้วยังไงแล้ว ถูกใจอย่างไรก็กด ไลค์กดแชร์นะคะ ให้คนที่คุณรักจะได้ทราบว่าชาวราศีมีนเนี่ยเดือนนี้จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ อย่างไรแล้วเดี๋ยวมาพบกับ การทำนายชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ในรอบถัดไป ขอขอบคุณทุกคนขอรักษาสุขภาพกันด้วยนะ ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ